แล้ว ดูก่อนแหลกๆไว้ ทำที่อื่นเนี่ยตรงนี้ยังพอได้ ตึ๊กตึ๊ก เอ้ย นี่ เดี๋ยวมันกลายเป็นช่องทีวีวันละนาย นี่ เอาปุ่มไว้นี่เอาปุ่ม ปุ่มไป เอาปุ่มก่อน เอ้ยหมวกแนว ปุ่มครับ นี่เริ่ม อะไร หีบใช่ช่างมันนี่ปุ่มวางไว้ ไป เนี่ยลืมเลย เขียนว่า อะไรนะเขียนว่า ถอนเงิน มาหนึ่งครับ นี่นะอันนี้ จากนั้นก็เอาเนี่ยพวกนี้เข้ามาจากนี้ก็ เอาหนึ่งนะ ลืมดูแบบนี่ไง แล้วก็เขียนแล้วก็สร้างอีกปึ๊กมึง แล้วก็ป้ายเขียนว่า ATM จากนั้นก็เปลี่ยนภาษาแล้วก็ปรับใหม่ครับ แล้วก็นี่ครับ ทำเกียร์ด้วยครับ โอ้จริงด้วยตรง ATM มี นี่สร้างครับติ๊กติ๊กจะมีเกียร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ ติ๊ก ติ๊กติ๊ก แล้วไอ้นี่ก็ต้องกี่ช่องนะลืมละกี่ช่องนะ ช่างหัวมันนี่ใส่นี่อย่างงี้อย่างงี้ นี่นี่ งี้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 อันนี้ อ้าว อุ้ย เสียชน เอ้ย ดี นี่ นี่นี่นี่ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วก็ปาบอุ้ย เอาเสียมาอย่างเงี้ยตึ๊กตึ๊ก จากนั้นก็ นี่ก่อน แหลกแหลกแหลก ATM ใช่ไหมเหลือแค่ถอนเงิน เอาโถส้วมมาเราเล่น เอานี่มา หีบใส่ ตึ๊บ ตึ๊บปิดก้นมันด้วย ก้นฝา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่นะจะเอาบล็อกไหนก็ได้ครับขั้นแรกติ๊ก สองชั้นครับถ้าไม่สองชั้นมันจะเพิ่มมีคนขโมยตังไว้ขโมยตังในนี้ ตึ๊กจากนั้นก็ ปิดอีกนี่ด้วยเพื่อมีคนเอาไป นี่แล้วเขียนว่า ถอนเงินเอ้ยไม่ใช่โอนเงิน โอนเงิน ผู้จัดการ ATM เท่านั้นถึงจะเอาเงินไปได้เนี่ยครับโอน เงิน ติ๊ก จากนั้นก็ดูก่อน นี่ช่องเสียบบัตรเครดิตเนี่ย พอบัตรเครดิตก่อนนี่ ตรวจสอบ อันหนึ่งครับ ลืมบล็อกคำสั่งครับ ทิ้งก่อน บล็อกคำสั่งก็คือ คุณจะเอาเงินเว็บไหนก็ได้มรกตหรือพวกทองอะไรก็ได้ เฮ้ย นี่ เอ้ย ไม่ใช่ .p นะครับแอมเมล เจอแล้ว โอ้โห แอมเมลคนไม่จะเจอ แอมเมล ก๊อปก่อน เอ้ยต้องก๊อปอันนั้น นี่ ก๊อป เอ้ย เฮ้ย กดวิดีโอ เขียนนิด นี่ ก๊อปเสร็จ เอามาใส่ในนี้ครับ ใส่ว่า นี่ command เสร็จแล้วครับ จากนี้ก็ ลองครับ เอาบัตร ATM ใส่ก่อน เปิดดูกัน ATM นี่ครับแค่เฟียงปุ๊บ มันจะหยิบไปแล้วครับ นี่ก็ถอนผมจะถอนเงินหรือไม่ ผมจะถอน เพราะผมมีแอมเมล24 เดี๋ยว อย่างเช่นผมมีแอมเมลหนึ่งอัน มาฝากธนาคารหรือไม่ต้องฝากนะครับ ปุ๊บ ถ้าคุณใส่หลายอันมันต้องจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเฟียงครับจึ๊บเฟียงหมดละ มันจะลดทีละอันเหมือนกับ ATM ครับ แล้วจากนั้นก็คุณจะถอนเงินก็ติ๊ก เงินก็มาเข้าที่ตรงนี้เพราะผมเอามาแล้วอยู่ ถ้าอยากเอาบัตรคืนติ๊กติ้งบัตรก็อยู่นี่ ติ๊กขอจบรายการแค่นี้ครับ กด subscribe ด้วยครับ เย้ นี่เครื่องนี้ดีเว้ย